From Dream World. Dream World in Thailand. We are in Dream World. You see the atmosphere of Dream World. It's gorgeous. ตอนนี้ยูดรีมเบ,รบอร er. ์ดีบรรยากาศของดรีมเบอร์วันพุธมีกิจกรรมหลากหลายให้เล่นในในดรีมเบอร์มีเครื่องเล่นหลายอย่างให้เล่นมีทีจักรยานน้ำ อากาศอันนี้คือเด็กศิลปการน่ารักมากตอนแรกไม่รู้จักกันยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้รู้จักกันก็ยังไม่เล่นพอรู้จักกันแล้วแต่แหวนนี่น,น่ารักมากเลยเอ้าไล่นกไลน่นกเด็กไลน่นก <c oughs> เด็กศิลปการไล่นก จะดูว <laughs> okay. ่ายังในรถบัสสิงลังกาซงดีดีลังกากําลังเดินมาที่เอเชียิกโอเคแวะทํา s กกํลังพาไปที่เรือตอนนี้ถ่ายรูปลลุุมล่มกก สำรแสดงระยศเพนเซสแคสนังการ50คนฮัลโหลแม่เป็นกู๊ด river Bangkok.